รู้ไว้ประกันสังคม มาตรา 39 เอาฐานเงินเดือนเท่าไหร่ในการคิดคำนวณนะครับม39 เอาฐานเงินเดือนเท่าไหร่ นะครับ มาตรา 39 เป็นเงินสมทบนะครับ ผู้ประกันตนสมทบตัวเองนะครับ โดยจะหักเดือนละ 432 บาทต่อเดือน ซึ่งไอ้ 432 บาทนะครับ มาจากนะครับเงินที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบคือเดือนละ 4,800 บาทนะครับ โดยหัก 9% ของ 4,800 บาท คือ 432 บาทต่อเดือนนั่นเอง ซึ่งผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครองทั้งหมด 6 กรณีด้วยกัน กรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต และกรณีสงเคราะห์บุตร และกรณีชราภาพนะครับ 6 กรณี ซึ่งจะทำได้ก็ต่อเมื่อ 1 เลยนะครับ เคยทำงานนะครับ และส่งมาตรา 33 มาก่อนนะครับ เคยทำงาน อยู่ในภาคเอกชน แล้วก็ส่งมาตรา 33 มาเป็นระยะเวลา 12 เดือนนะครับ แล้วก็ลาออกนะครับมาโดยสมัครเข้ามาตรา 39 ภายใน 6 เดือนนะครับ เพราะถ้าเลย 6 เดือนไปแล้วนะครับ หลังจากที่ลาออกจากมาตรา 33 จะไม่มีสิทธิ์เข้ามาตรา 39 แล้วนะครับ เพราะนั้นคนที่เข้า 39 เนี่ยคือสมัครก่อนนะครับ ก่อน 6 เดือนนะครับ สมัครก่อน 6 เดือน พอสมัครก่อน 6 เดือนก็เข้ามาอยู่ในมาตรา 39 แล้วก็ส่งนั่นเอง ซึ่งมาตรา 39 มีข้อดีนะ ด้วยสิทธิประโยชน์ 6 กรณีด้วยกัน แต่แน่นอนแหละ หลายท่านกังวลเรื่องบำนาญนะครับ ซึ่งบำนาญเนี่ยนะครับ มันจะมีผลก็ต่อเมื่อช่วงบั้นปลายนะครับของชีวิตที่เราช่วงบั้นปลายหรือช่วงที่เรากะจะไม่ทำงานแล้วอะนะครับ แต่เราอยากได้บำนาญนะสำหรับคนที่หวังที่จะได้บำนาญที่เยอะขึ้นนะครับ เพราะเงินบำนาญเนี่ยเขาคิดนะครับจากค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ คิดจาก 60 เดือนสุดท้าย คิดจากเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายนั่นเอง เพราะนั้นเวลาคิดจากเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้าย ถ้าช่วง บั้นปลายนะครับ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงไม่ว่ามาตรา 39 หรือมาตรา 33 เนี่ยนะครับ คุณออกมาเนี่ย นะครับ ถ้าคุณ ส่งมาตรา 39 มาตลอดนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเขาใช้ฐาน 4,800 บาทนี่แหละ พอฐานมันแค่ 4,800 ถ้าเทียบกับฐานเงินสมทบมาตรา 33 ที่ 5% ของเงินเดือน สูงสุด 15,000 บาทเนี่ยนะครับ ฐานมันต่างกัน มันก็มีผลทำให้ได้รับบำนาญต่างกันอยู่แล้วนะครับ โดย ใน ตัวเลขนะครับโดยในตัวเลขมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจนะครับ แต่ถามว่าถ้าเราสนใจในส่วนของสิทธิประโยชน์อื่นๆในมาตรา 39 นะครับก็ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับเพราะมาตรา 39 มันให้สิทธิประโยชน์อื่นๆแทนนะแต่ถ้าเราโฟกัสบำนาญก็เป็นเรื่องที่ต้องมานั่งคำนวณมาคิดก่อนนะครับใครเข้ามาดูคลิปต่างๆของผมเนี่ยนะครับก็จะรู้แล้วก็ลองไปปรับใช้นะครับอายุเราอาจจะยังน้อยเราก็จะได้วางแผนทางการเงินถูกนะครับอยากได้บำนาญเยอะๆเราก็จะวางแผนได้ว่าเฮ้ยมันควรจะ ยังไงนะครับอันนี้ก็ตอบคำถามทุกท่านไปก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่าน กันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเรา ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม กลโกงนะครับหลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับพวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวมรอยนะครับเป็น ร้านค้าดังนะครับหรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะเพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมามันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มัน ต้องให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็ มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วย ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ NG-Review Channel พูดคุยของสะสมธนบัตรไทยบัตรเติมเงินสแตมป์นะครับรวมไปถึงบัญชีเงินฝากการออมเงินนะครับหุ้นกู้ นะครับแล้วก็เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับเรื่องราวต่างๆเราจะนำข่าวสารเหล่านี้มาพูดคุยและตอบในประเด็นต่างๆกันนะครับแล้วก็มีข่าวสารอื่นๆอีกนะสามารถที่จะเข้ามาเลือกดูใน playlist นะครับตรงนี้นะกด playlist นะครับแล้วก็ดูหมวดหมู่ที่ผมได้จัดระเบียบเอาไว้นะครับท่านอยากจะดูเกี่ยวกับเรื่องใดก็สามารถที่จะคลิกดูนะครับกดปุ่ม playlist เพื่อดูทั้งหมดนะครับ ก็จะสามารถที่จะรับชมเรื่องราวต่างๆนะครับเกี่ยวกับ เรื่องนั้นๆได้นะครับ